ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสไตล์เกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ทำนายุค 5G มีแต่หนี้ กับฟางนะครับ ทำแบบโบราณ มีตังใช้หนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ประเด็นหลักๆก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นนี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับมาพูดคุย และมาแสดงความคิดเห็นนะครับท่านผู้ชม ว่าทำไมทำนายุค 5G มีแต่หนี้กับฟางทำแบบโบราณมีตังใช้หนี้นะครับ ท่านผู้ชมอันนี้คือประเด็นหลักที่ผมจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้ชมคลิปนี้ให้จบนะครับท่านผู้ชม แล้วให้พิจารณาไปด้วยว่ามันจะเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ ประเด็นหลักๆที่ผมจะมาพูด กับท่านผู้ชมวันนี้ มีหลายท่านหลายคนนะครับ พูดกันมากพูดกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมว่าทำนาเนี่ยมีแต่หนี้นะครับ แม้แต่ท่านผู้ชมเองก็ มีคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม ทำนามีแต่หนี้นะครับ แม้แต่คนทำ YouTube เองก็บอกว่าทำนามีแต่หนี้มีแต่เจ๊งอย่าทำนะครับ ทำไมถึงเป็นกันอย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้ ให้ลองมาฟังผมวิเคราะห์และให้มาฟังผมพูดดูแล้ว ผมทำแล้วผมอยู่รอดเนี่ยผมทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือประเด็นหลักวันนี้นะครับท่านผู้ชม ทำการเกษตรนะครับผมบอกได้เลยว่าทำการเกษตรเนี่ยทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมทุกอย่าง คำว่าการเกษตรทุกอย่างนะครับ สินค้าการเกษตรทุกอย่าง ราคาไม่คงที่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับทุกอย่างเลยราคาไม่คงที่นะครับ ที่ราคาทรงตัวอยู่ก็มีไม่กี่อย่างนะครับท่านผู้ชม บางคนก็บอกว่าเนี่ยนะครับช่วงเนี้ยราคายางดีนะครับ ทำอย่างเงี้ยดีได้เงินนะครับพอราคาตกต่ำจะทำเจ๊งนะครับท่านผู้ชม เจ๊ง มีคนพูดอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ มูลี่การเกษตรนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้ให้ดูไปแล้วได้พูดกับท่านผู้ชมไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับที่ลาออกจากงานมาทำการเกษตรนะครับท่านผู้ชม อันนี้คิดให้ดี ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าท่านผู้ชมทำแล้วเจ๊งนะครับ ทำแล้วขาดทุนนะครับต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ตัวเองทำอย่างไร เดี๋ยวในเมื่อตัวท่านผู้ชมคิดไม่ออกเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงเหมือนอย่างที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้ไหมนะครับท่านผู้ชม ทำนายุค 5G นะครับแล้วให้ท่านผู้ชมย้อนหลังไป สมัย 20 กว่าปี 30 ปีก่อนนี่ก็พอละไม่ต้องเอาเยอะนะครับท่านผู้ชม เมื่อแค่ 20-30 ปีก่อนเนี้ยนะครับ รถไถ ที่นั่งขับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ยังมีน้อยมากนะครับยังมีน้อยมาก ก็เท่าที่คูโบต้าออกมาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นแรกก็น่าจะเป็นรุ่น L34 นะครับก็ออกมาก็น่าจะประมาณสัก25 ปีเนี่ยนะครับก็ผมคาดว่าประมาณนี้นะครับเพราะท่านผู้ชม ที่มีแรกๆก็มีจอห์นเดียอย่างรถใหญ่เลยฟอร์ดนะครับจอห์นเดียฟอร์ดแม็กซี่นะครับอันนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ แล้วท่านผู้ชมลองสังเกตดูว่าเมื่อก่อนเนี้ยใช้รถไถนาเดินตามไถ ทำการทำนานะครับท่านผู้ชม แล้ว ก็แรกๆยังใช้มือหว่านเลยยังไม่ใช้เครื่องหว่านนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ใช้เครื่องหว่านเลยอันนั้นคือ ยังเทคโนโลยียังมาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม เทคโนโลยียังมาไม่ถึง แล้วปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมาถึงหนึ่ง รถไถ เดินตาม ส่วนมากจะไม่มีแล้วนะครับ รถไถนั่งขับมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม สองนะครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับ มีโดรนหว่านข้าวหว่านปุ๋ยมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม มีมาอีกแล้ว อันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังยุค 5G นะครับท่านผู้ชม มีมาอีกแล้ว บางคนทั้งที่เครื่องมือตัวเองมีอยู่นะครับบางคนก็ยังไม่ได้ขายอย่างรถไถนาเดินตามเนี่ยยังมีอยู่นะครับ รูปเทือกไล่ลองย่ำนาจ้างเขาหมดนะครับ จ้างเขาหมดทุกอย่าง เอาทุกอย่างเลยนะครับเอาตั้งแต่ตอนไถ ยันเก็บเกี่ยวนะครับ มีอย่างเดียวเจ้าของนาคือดูน้ำนะครับ ดูน้ำกับรับเงินตอนเกี่ยวแค่นั้นนะครับดูน้ำ จ่ายเงิน รับเงินค่าเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมมีแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันกับสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยนะครับรถไถนาเดินตามเราทำกันเองนะครับท่านผู้ชม แต่ในวันนี้ไปพึ่งรถใหญ่นะครับ เป็นเชิงธุรกิจไปเลยนะครับ ทำนานะครับ รับทำนารับดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้มันจริงหรือไม่นะครับมีโทรศัพท์เครื่องเดียวโฮกิ้งเลยนะครับ ท่านผู้ชม แล้วถ้าท่านผู้ชมอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วให้ท่านผู้ชมคิดไปว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม แล้วมันจะขาดทุนได้ไหมนะครับ เมื่อ 3-4 คลิปหลังนี่ผมก็เคยพูดไว้ 2-3 คลิปแล้วนะครับ ว่าเศรษฐกิจปีนี้อาจจะดับฝันคนไทยหลายล้านคนนะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูว่าปีนี้ราคาข้าว ที่ยังไม่ใช่ฤดูกาลนะครับราคาข้าวอยู่แค่ 6,000 กว่า 7,000 นะครับท่านผู้ชม แต่ปกติเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ยราคาหมื่นกว่านะครับ ท่านผู้ชมไม่ต่ำหลักหมื่นนะครับ แต่ทั้งที่มันยังไม่ใช่ฤดูของมันเลยนะครับ แต่ถ้าฤดูมันออกมาแล้วนะครับ เอาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับปลายกลางเดือนมีนาเนี่ยขึ้นไปข้าวกำลังจะเริ่มออกเยอะเลยนะครับ ท่านผู้ชมแล้วราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมทำเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ไปพึ่งคนอื่น พึ่งต้นทุน มันก็ต้องเจ๊งนะครับไม่เจ๊งอยู่ได้หรือนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ให้ ผมต้องถึงบอกว่าต้องให้ไปดูตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอย่างไรทำแล้วเจ๊งนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้มายุคโบราณนะครับยุคโบราณก็เหมือนที่ผมพูดไป เมื่อกลางๆคลิปนี้นะครับเมื่อเรามีรถไถนาเดินตามเนี่ยนะครับ เราใช้แรงเราทำเยอะกว่านะครับเราไม่ได้จ้างนะครับ เพราะฉะนั้น การใช้ต้นทุนเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับใช้น้อยลงใช้แต่มันก็ใช้น้อยลงค่าน้ำมันแต่เราใช้แรงนะครับท่านผู้ชมเราใช้แรง ทั้งที่ก็มีรถไถนาเดินตามนะก็ช่วยเราได้ ไปไม่ใช่น้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้เราไปพึ่งเอาแต่ความสบายนะครับความสบายมันถึงต้องกลายเป็นหนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ ถ้าไม่อยากเป็นหนี้ผมบอกตรงๆเลยให้ใช้แรงอย่าใช้เงินนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใช้เงินก็จบอยู่ที่การเป็นหนี้นะครับ แล้วก็มาจบกับที่คำว่าขาดทุน แล้วก็ขาดทุน แล้วก็เจ๊งนะครับอันนี้แน่นอนเลยนะครับท่านผู้ชม